สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Onlearn ค่ะ วันนี้นักเรียนก็อยู่กับคุณครูมีนนะคะ นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.ห้า เล่มหนึ่งของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในบทนี้นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องที่สี่ค่ะ พลังงานเสียง ในคาบนี้นะคะเราก็จะได้มาเรียนเกี่ยวกับการได้ยินเสียงผ่านตัวกลางค่ะ อ่า นักเรียนนะคะมาดูในภาพก่อนนะ ในภาพเนี่ย อ่า นักเรียนขีดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันเนี่ยเราจะได้ยินเสียงนะคะ ต่างๆมากมาย อย่างเช่นเสียงอะไรบ้างเอ่ย เสียงนกร้อง อ่า เสียงนกร้อง เสียงรถยนต์ เสียงนาฬิกาปลุกนะคะ โดยเสียงเหล่านี้เกิดจากอะไร เสียงเหล่านี้นะคะก็จะเกิดจากการสั่นสะเทือน อ่า ขีดไว้นะคะ เกิดจากการสั่นสะเทือนของสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงได้ เราจะเรียกว่า สิ่งสิ่งนี้ค่ะที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ย เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง อ่า นักเรียนขีดไว้นะคะ แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย ตรงนี้นะคะ และเราจะได้ยินเสียงเนี่ยผ่านอะไรบ้าง ผ่านอวัยวะนั้นก็คือหูนั่นเอง อ่า เราจะได้ยินเสียงผ่านทางอวัยวะรับเสียงที่เราเรียกว่าหูนะคะของเรานั่นเอง โดยนะคะเสียงเนี่ยก็จะมีแหล่งกำเนิดอยู่ทั้งหมดเนี่ย สองประเภทด้วยกัน โอเคไหม มีสองประเภทนะคะ ประเภทแรกเนี่ยคือเสียงที่เกิดจากตามธรรมชาติ และประเภทที่สองเนี่ยจะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในภาพกันนะคะ จากภาพนะคะจงบอกแหล่งกำเนิดเสียงและลักษณะของเสียงว่าเป็นอย่างไร มาเลยค่ะ ในภาพนะคะ เอาตรงนี้ก่อน เห็นไหมคะ มีคนขับ มอเตอร์ไซค์นะคะ อ่า มีคนขับมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็มีเสียงใช่ไหมออกมานะคะ ดังบุ้มบุ้ม อ่า อันนี้เป็นเสียงที่อะไรคะ มนุษย์สร้างขึ้น อ่า เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงที่เกิดจากการขับมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ อ่า อย่างเช่นนะคะ หนึ่งก็คือ อ่า ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ เสียงจากการขับมอเตอร์ไซค์ เสียง จากการ ขับ มอเตอร์ไซค์นะคะ และเป็น แหล่งกำเนิดเสียง ที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แหล่งกำเนิด เสียง ที่ มนุษย์สร้างขึ้น ค่ะ สองนะคะ ลองดูข้างบนบ้าง อ่า นก นกร้องอะไร จิ๊บจิ๊บ อ่า นกร้องจิ๊บจิ๊บ ก็คือเป็นเสียงจากนก แบบนี้เป็นแหล่งกำเนิดยังไงคะ แหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาตินั่นเอง เพราะว่ามนุษย์เราไม่ได้สร้างนะ อันนี้นกร้องเองใช่ไหมอ่า เลยเกิดจากเป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ แหล่งกำเนิดเสียง กำเนิดเสียง ตามธรรมชาติ ถัดไปค่ะ อ่า ลงมาหน่อย ห้องห้อง ห้องห้องเป็นเสียงของ อ่า เสียงของสุนัข เสียงจากสุนัข มีแหล่งกำเนิดเสียงจากไหนคะ จากธรรมชาตินั่นเอง แหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติ ตามธรรมชาตินะคะ อันนี้รวมกันไปเลยแล้วกันนะคะ ตุ่ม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  ก็คือเสียงเสียงกลองนั่นเองนะคะ เวลาเราตีกลองใช่ไหม ให้จังหวะ อ่า เวลาเราฟังก็ตึ้งตึ้งหรือตุ้มตุ้มอย่างนี้นะคะ เป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า เสียงจากกลอง เสียงจากการตีกลอง แหล่งกำเนิดที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า อ้าว แล้วเสียงเนี่ยเราได้ยินเนี่ย เราได้ยินได้ยังไงนะ อ่า นักเรียนมาขีดไปพร้อมกัน เสียงเนี่ยนะคะ เป็นพลังงานรูปหนึ่งที่เรารับรู้ได้ ผ่านการฟังผ่านทางหู ซึ่งหูเราเนี่ยจะประกอบด้วยทั้ง สาม ส่วนนะคะ ก็คือจะมีหูชั้นนอก ชั้นกลาง และหูชั้นในค่ะ เมื่อเสียงเนี่ยเดินทางผ่านตัวกลางเข้ามาถึงรูหู ก็จะทำให้ส่วนประกอบภายในหูเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน เราก็เลยจะได้ยินเสียงนะคะ อ่า อย่างเช่นตอนนี้นักเรียนได้ยินเสียงของคุณครูนะคะ เล่าให้นักเรียนฟัง สอนหนังสือนักเรียนอยู่เนี่ย เพราะว่านักเรียนเนี่ยก็ได้รับพลังงานเสียงเนาะมาผ่านหู ซึ่งหูเราก็มีทั้งหมดอยู่ สาม ส่วนนะ หูชั้นนอก ชั้นกลาง ชั้นใน แล้วก็ผ่านเข้ามานะคะ อ่า ผ่านอากาศเนาะ เสียงเนี่ยผ่านตัวกลางเข้ามา คือผ่านอากาศ อากาศเราจะเป็นตัวกลางของเสียง ผ่านเข้ามาในรูหูของเรา ซึ่งในรูหูของเราเนี่ยก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเอง อ่า มานะคะ มาดูกันนะคะ วัตถุหรือสิ่งต่างๆที่เกิดการสั่นสะเทือน แล้วสามารถทำให้เกิดเสียงได้ เราเรียกว่าอะไรคะ อ่า เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเอง แหล่งกำเนิดเสียง เรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง นักเรียนอย่าลืมขีดตรงนี้ด้วยนะคะ เกิดการสั่นสะเทือน แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย ก็คือมันจะต้องมีการสั่นสะเทือนเนาะ ถึงจะทำให้เกิดเสียงได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อย่างเช่น มีอะไรบ้างเอ่ย ตัวอย่างของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ อ่า ภาพแรกเนี่ยจะเป็นมีเสียงเพลง อ่า เสียงเพลงนะคะ ก็มีแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย ก็จากโทรศัพท์นะคะ ที่เขาฟังเพลงอยู่ หรือกีตาร์ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างบางบางกรณีแล้วกันนะคะ เช่นเสียงกีตาร์ เสียงกีตาร์ แหล่งกำเนิดเสียงคือกีตาร์นั่นเอง แหล่งกำเนิดเสียง คือกีตาร์ อ่า ลักษณะนะคะ ลักษณะของเสียงมีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งดังเนาะ ดัง ทุ้ม แหลม และเป็นแหล่งค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงตามอะไร ไม่ใช่ตามธรรมชาติละ ต้องเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แหล่งกำเนิดเสียง ที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่มนุษย์สร้างขึ้น อ่า เช่นเห็นไหมในรูปนักเรียนเขาดีดกีตาร์ใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นเสียงที่มนุษย์เราสร้างขึ้นนั่นเอง หรือต่อไปภาพที่สามนะคะ เป็นเสียงในการพูดคุย อ่า การพูดคุยเนี่ยก็จะใช้เส้นเสียงในกล่องเสียงของมนุษย์นะคะ ในการสั่น พอสั่นปุ๊บก็จะเกิดเสียง เดี๋ยวคุณครูจะไปสอนอีกทีนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพถัดไปคือเสียงไวโอลิน อ่า แหล่งกำเนิดเสียงก็จะมาจากไวโอลินนะคะ ซึ่งเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น และ อ่า อันสุดท้ายนะคะ เสียงสุดท้ายคือเสียงนกนั่นเอง เสียงนกเนี่ย แหล่งกำเนิดเสียงก็คือนกนะคะ ลักษณะของเสียงเนี่ยก็จะมีลักษณะเสียงดัง แหล่งกำเนิดเนี่ยก็จะเป็นตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ และในการได้ยินของคนเรานะคะ ก็จะต้องอาศัยนะคะ องค์ประกอบอยู่ทั้งหมดสามอย่าง มีองค์ประกอบทั้งหมดสามอย่างนะ อย่างแรกคือเราจะต้องมีแหล่งกำเนิดเสียง อย่างที่สองคือมีตัวกลางของเสียง และอย่างที่สามนะคะ เราจะต้องมีอวัยวะรับเสียง นั่นก็คือหูของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแต่ละองค์ประกอบนะคะ ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ อย่างเช่น กีตาร์ เสียงโทรทัศน์ เสียงวิทยุ เสียงรถยนต์ ถัดไปนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติอย่างเช่น สุนัขเห่า นกร้อง ฟ้าผ่า ตัวกลางของเสียงค่ะ ตัวกลางของเสียงเนี่ย คือวัตถุหรือสิ่งต่างๆที่สามารถที่เสียงเนี่ยสามารถเดินทางผ่านได้ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ประเภทแรก เช่น อ่า ประเภทแรกคือของแข็ง อย่างเช่นอะไรบ้างคะ อย่างเช่น กำแพง หรือเส้นเชือก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของแข็ง เป็นตัวกลางประเภทของแข็งเนี่ยที่เสียงสามารถที่จะถ่ายทอดไปได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างนะ อย่างเช่น กำแพง หรือเชือก ถัดไปค่ะคือของเหลว อ่า คือของเหลวนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเนี่ยเคยไหมคะ เล่นน้ำอยู่ดำน้ำอยู่ข้างล่าง แต่คุณแม่ก็มาเรียก อ้าว ไปกินข้าวได้แล้ว เราได้ยินไหมคะ ได้ยินนะ ถึงแม้เราจะอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ เพราะว่าของเหลวเนี่ย น้ำเนี่ยก็เป็นตัวกลางได้เหมือนกันนะ ที่ เอ่อ เป็นตัวกลางของเสียงที่สามารถทำให้เราได้ยินได้เหมือนกัน ถัดไปค่ะคืออากาศ นี่ อย่างเช่นนะคะ ที่นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเสียงเนี่ยได้เดินทางผ่านตัวกลาง ตัวกลางในที่นี้ก็คืออากาศนะคะ ที่ทำให้นักเรียนได้ยินเสียงได้ และสุดท้ายนะคะ การที่เราจะได้รับยิน ได้รับการได้รับการได้ยินเสียงเนี่ย ก็คือจะต้องมีอวัยวะรับเสียงนะคะ นั่นคือหู เช่น หูของมนุษย์ แต่ในสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีหูเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชนิดของสัตว์ไปนะ สามารถรับเสียงได้เหมือนกันค่ะ ผ่านหูของสัตว์ในชนิดนั้นๆค่ะ เอาละค่ะ คุณครูนะคะ ก็มีแบบฝึกหัดนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันทำ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มาค่ะ จงระบุแหล่งกำเนิดเสียง ประเภทแหล่งกำเนิดเสียง และลักษณะเสียงเป็นอย่างไร อ่า เราระบุแหล่งกำเนิดเสียงก่อนค่ะ ชื่อนะคะก็คือเสียงจากลิงนั่นเอง อ่า เสียงจากลิงนะคะ ประเภทแหล่งกำเนิดเสียง อ่า ประเภทแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียง ไหนตอบคุณครูพร้อมกันสิคะ มาจากธรรมชาตินะคะ ตามธรรมชาตินั่นเอง ลักษณะเสียงเป็นอย่างไร อ่า ลักษณะเสียง ลิงร้องยังไงนะคะ ลิงร้องเจ๊ยกเจ๊ยกใช่ไหม เจ๊ยกเจ๊ยกมีลักษณะเป็นไงคะ ดังเลย ดัง ดังแล้วก็แหลม อ่า นั่นเอง ถัดไปค่ะเป็นเสียงของทุกเช้าใช่ไหมตอนเช้าเราจะได้ยินเสียงนี้ก็คือกริ๊งกริ๊งกริ๊งเสียงอะไรคะโทรศัพท์อ่าเสียงนาฬิกาปลุกนั่นเองในรูปเป็นนาฬิกาปลุกนะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะเสียงที่เราได้ยินเนี่ยแหล่งกำเนิดเสียงก็คือเสียงจากนาฬิกาปลุกนะคะชื่อนะคะเสียง จาก นาฬิกาปลุก แหล่งกำเนิดเสียงเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์อ่ามนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง นะคะจดไปว่าแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียง จากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ จากมนุษย์ สร้างขึ้น และลักษณะเสียงเป็นยังไงคะ เสียงดังต้องดังเนาะไม่งั้นเราตื่นไหมคะไม่ตื่นขนาดดังเราก็ยังไม่ค่อยตื่นเลยเนาะอ่า เสียงนะคะต้องลักษณะเสียงต้องดัง ก็คือจะดัง และแหลมด้วย เพื่อให้เราตื่นง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นรูปผู้หญิงสองคนเขากำลังทำอะไรกัน อ่ากำลังเดินคุยกันไปอย่างสนุกสนานเลยนะคะอ่าชื่อนะคะก็คือเป็นเสียงจากมนุษย์ เสียงจากมนุษย์ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ แหล่งกำเนิดเสียง อ่าแหล่งกำเนิดเสียงอันนี้นะคะก็ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราอยากคุณครูอยากให้เราจดเพิ่มนะว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมาจากเส้นเสียง มาจากเส้นเสียง อยู่ที่ไหนคะไหนใครรู้บ้างเส้นเสียงอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ในลำคอนะอยู่ในกล่องเสียงในลำคอของมนุษย์ อ่าเส้นเสียงนะคะในกล่องเสียง อยู่อยู่ภายในลำคอของมนุษย์นะ อยู่ภายใน ลำคอของมนุษย์ เมื่อเราเปล่งเสียงเนี่ยทุกครั้งนะคะเราลองจับดูก็ได้เนี่ยคอเราจะสั่นเห็นปะลองลองลองทำตามสิคะไหนลองพูดสิ ไหนลองพูดว่า เสียงของมนุษย์พร้อมกันแล้วเอามือจับที่คออ่าเสียงของมนุษย์ เสียงของมนุษย์รู้สึกไหมคะว่าสั่นคอเราสั่นนะคะเป็นเพราะว่าตรงนี้นะคะมันมีเส้นเสียงภายในกล่องเสียงนะเกิดการสั่นที่อยู่ในลำคอเนี่ยทำให้เรามีเสียงออกมาได้ อ่า ตรงนี้นะคะลักษณะเสียง ลักษณะเสียงเป็นอย่างไรก็มีได้หมดเลยใช่ไหมเราสามารถทำเสียงดังก็ได้ อ่าหรือเสียง เสียงแหลมเราสามารถทำเสียงแหลมได้หรือว่าเสียงทุ้มก็ได้นะคะ อ่า ถัดไปค่ะ อ่า ถัดไปคือเป็นรูปของคนขับรถยนต์อยู่ แล้วก็มีเสียง เราสังเกตไหมคะ เวลาเราเดินข้ามถนนหรืออะไรแล้วแต่เนี่ย บางทีเราก็ได้ยินเสียงนะ เสียงรถยนต์ใช่ไหม อ่า เสียงของรถยนต์ ประเภทแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ คือ มนุษย์สร้างขึ้น กำเนิดเสียงคือมนุษย์ สร้างขึ้น ลักษณะเสียง ก็จะมีลักษณะที่ดังนะคะ คุณครูนะคะก็มีข้อสอบนะคะมาฝากนักเรียนด้วยนะคะหนึ่งข้อ เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันทำนะคะ แล้วตอบคุณครูเสียงดังๆเลยนะ มาทำพร้อมกันเลยค่ะ เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร กอไก่ เกิดจากการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ข้อขอไข่ เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ คอควาย เกิดจากการเดินทางของอากาศ งองู เกิดจากการเคลื่อนที่ของวัตถุ อ่า นักเรียนตอบพร้อมกัน จะต้องมีอะไรคะ ต้องมีการสั่นสะเทือน เพราะคุณครูบอกแล้วว่าแหล่งกำเนิดเสียงจะต้องมีการสั่นสะเทือนนั่นเอง ตอบข้อ ขอไข่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเอ่อตัวกลางของเสียงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะคะสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป ห้า เล่มหนึ่งของอักษรค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education